อันนี้เป็นสมหวังกับออฟไว้นะครับกำลังเล่นกันอยู่เลย อันนี้คือของนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะย้ายบ้านแล้วครับ กับยโสธรนะครับ อันนี้คือจากกระบี่นะครับกับยโส คือปกติเรามาทำงานที่นี่ครับ แต่โควิดครับมันก็เลย ปกติขายของแต่มันมีโควิดนักท่องเที่ยวก็เลยไม่มาก็เลยต้องพักกัน พรุ่งนี้ต้องเดินทางด้วย แต่ละตัวไม่รู้จะพร้อมไหม ก็เป็นวันที่ 20 ของ ลูกแมวที่คลอดนะครับ เมื่อวานนี้ย้ายมาอยู่ข้างนอกครับ นอกบ้าน ก็บันเทิงเลยครับ เพราะว่านอกบ้านมัน มีที่วิ่งได้ตลอด พี่เทาไปไหนมาฮะ พี่เทาไปไหนมา เพื่อนเขาเล่นกันตรงโน้น สมหวังเล่นกับน้องเพลินเลย โอ้ย เป็นอันข้างหลังนี่ <laughs> สมหวังอันนี้
เธอจะเอาไก่ใส่ไหม
เอาไก่ใส่หน่อย
หมดเลยใช่ไหม
เงี้ยวเงี้ยว เป็นไงเป็นไงโอ้ตายโอ้โห สมหวังกอดน้องแรงมาก แต่ ไม่ได้ทำแรงนะครับ ไม่ได้ทำแรง นี่ อันนี้ของเล่นสมหวังแน่เลย แม่แมวคิดผิดแล้วออกมาข้างนอกเลย มาดู จะวนทั่วบ้านแล้วเนี่ย พี่ดำก็มาเล่นกับเขาด้วย ยัวเยียเลยครับทีนี้ <laughs> บันเทิงสมหวังมาก เล่นน้องมาเล่นข้างนอก สนุกไหมสมหวัง ฮะเล่นกับน้องเนี่ยสนุกไหมเนี่ย ดูคึกคืนมาก จุ๊บจุ๊บโอ้จับคู่เล่นกันเลย <laughs> ร้องหาแม่แล้ว แม่ทำธุระอยู่ <laughs> เมื่อกี้กินเสร็จก็กำลัง สมหวังชอบเลย ยี่พี่ ออกมาข้างนอกหน่อยให้ได้เห็นชัดๆ เอ้ยสมหวังวิ่งชน เอ้ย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  เอ้ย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  ชิ แต่มองไม่เห็นเลยมืด พี่ลายไปช่วยพี่หน่อย <laughs> โดนพี่สมหวังปั้มแล้ว ดูพี่สมหวังจะชอบมากเลยนะครับเนี่ย บอกแล้วพี่สมหวังมันคนเป็นแมวที่ชอบเล่น พี่ดำเอาออกมาข้างนอกดีกว่าเบื่อพี่สมหวัง อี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 โอ้ย อันนี้ก็ไม่รอด ทำอะไรจ้องจ้อง เดี๋ยวไปปิดไก่กันแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจะไปปิดไก่กัน อ๋อนี่วิไลโดนแกล้งบ้างอะ วิไลโดนแกล้งหน่อย นี่แหละตัวเล็กใครบอกให้ตัวเล็กนี่ <laughs> โอ๊ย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  พี่เทากับพี่ดำต้องรีบโตนะ พี่ดำจ้อง อันนี้ก็ร้องหาแม่แม่แม่มาสักทีมาสักที มาสักทีเพราะว่าพี่สมหวังกัดหูแล้วตอนนี้ พี่สมหวังกัดหูแล้วตอนนี้พี่เทาไปช่วยไหม <laughs> พี่เทาจะช่วยได้ไหม หรือว่าพี่ดำจะมาช่วย <laughs> พวกก็ทั้งวันแหละโชคดีแล้วเนี่ย โชคดีกับคนเลี้ยงนะครับขี้เกียจเล่นกับสมหวังอันนี้สมหวังก็น่าจะมีเพื่อน มาอีกแล้ว กินเสร็จแล้วก็ไปหาลูกแล้ว โผล่ออกมายังไงเนี่ย ฮะไปแอบอยู่ตรงไหน <laughs> เอาไว้โอเคกับที่ใหม่ไหมเอาไว้ฮะอยู่ใต้หลืบเนี่ย เห็นไหมลูกคุณออกมาอีกแล้ว <laughs> เงี้ยวเงี้ยว อันนี้ก็เราเก็บของก็ ยังไม่เสร็จดีนะครับพรุ่งนี้เช้าจะออกเดินทาง ของก็ถือว่าเยอะ เอาไปไม่หมด <laughs> น่าจะได้เท่านี้ครับ แต่เท่านี้ก็แน่นแล้วข้างในก็เยอะแยะด้วยครับ โอ้ โล่งเลยนะไม่มีที่ให้หลบเลยพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแล้วเอาไว้เอ้ย เล่นกันสบายเลยสมหวังอยู่ข้างนอกนะครับไปจัดของช่วย แม่เอาไว้ก็แง้วแง้ว อันนี้เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทาง อันนี้เป็นตะกร้านะครับที่จะซื้อมาใส่แมวนะครับ ใหญ่สุดได้เท่านี้แหละครับ นี่เอาไว้บันเทิงเลยรอบนี้เพราะ <laughs> ไม่มีที่หลบแล้วมันโล่งมาก ลูกแต่ละตัวก็ คานทั่วบ้านแล้ว อ๋อนี่ไง สมหวัง สมหวังเลียให้น้องเลยสมหวัง เพราะว่าตอนเช้าสมหวังเล่นกับน้องจนพอแล้วล่ะ เป็นพี่ที่ดีมากนิสัยดีนะสมหวังเนี่ย เอาไปก็รักสมหวังสมหวังก็รักน้องๆเขาตามคนสมหวังแล้วโอ้ได้เป็นพี่ของแท้แล้วครับ สมหวังบันเทิงเลยรอบนี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะ อันนี้ก็กำลังต้มไก่ไว้ให้อีกรอบเหมือนกัน
มาแน่
เดี๋ยวให้กินอีกครั้ง เพราะตอนเช้าเราจะออกประมาณตีห้า 6 โมงครับ จะไปพักอีกทีที่กรุงเทพ ค่อยไปต่ออีกที ก็จบคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ ตอนนี้พอดีห้องมันโล่งๆนะครับ <laughs> เอาไว้นะครับ เมื่อกี้ลูกแมวอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ มันโล่งเกินก็เลยขนมาห้องนี้นะครับ อันนี้คือของเรานะครับ มันขนไปไม่หมด ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน ถ้าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ลูกแมวก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาออกไปอีกทีหนึ่ง